สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำทุกวันศุกร์กับวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด ช่องที่มีเนื้อหาสาระดีๆเกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำ ช่องที่จะทำให้ท่านเป็นมืออาชีพ เกี่ยวกับอ้อยคั้นน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการปลูก การขาย การหาตลาด ในช่องทางต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับหลายท่านที่ถามและสงสัยเข้ามาเกี่ยวกับสีของน้ำอ้อย ว่าทำไมค้างคืนแล้วเปลี่ยนสีตกตะกอนทั้งๆที่เราใช้ผ้ากรองหลายชั้นไม่ว่าจะเป็นสี่ชั้นแปดชั้น ก็ยังเกิดตะกอนขึ้นเมื่อเราค้างคืน สาเหตุหลักที่หลายท่านยังไม่รู้เลยก็คือความหวานของน้ำตาลที่อยู่ในน้ำอ้อย ตรงนี้ถ้าผ่านการคั้นสดแล้วแล้วก็ค้างคืน ก็จะรวมโมเลกุลกันตกผลึกเป็นตะกอนทำให้เมื่อเรานำไปขายในวันถัดไปก็จะเกิดเป็นตะกอนอย่างที่หลายท่านสงสัย บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับข้อนี้ ร้อยละเก้าสิบครับ ยังไม่รู้ก็คิดว่าเกิดจากผ้ากรองหรือว่ากรองไม่ดี ตรงนี้ก็ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับว่าสาเหตุหลักหรือว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้วที่น้ำอ้อยตกตะกอนจากที่เรากรองหลายๆชั้นเมื่อค้างคืนก็จะเกิดจากการรวมตัวกันของโมเลกุลน้ำตาลในน้ำอ้อยทำให้ตกตะกอนตกผลึกมาเป็นตะกอนอย่างที่เราเห็น ก็คงจะหายสงสัยกันแล้วนะครับสำหรับวิธีแก้นะครับ ก็แนะนำให้ขายคั้นสดวันต่อวันดีที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ได้น้ำอ้อยที่มีคุณภาพความหวานสี แล้วก็ตะกอนไม่นอนก้นนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยได้มาก เราก็สังเกตว่าในแต่ละวันพื้นที่ที่เราขาย หรือว่าที่เราไปลงตลาดข้างทาง หรือว่าออเดอร์ตามร้านค้าที่เราจัดส่ง ว่าจะขายหมดในวันไหน หรือว่าปริมาณไหนที่เราขายในแต่ละวันก็ให้พอดีนะครับ จะได้ไม่ต้อง มีตะกอนตกก้นแล้วก็สีของน้ำอ้อยเปลี่ยน ตรงนี้ก็อาจจะทำให้ น้ำอ้อยของเรามีคุณภาพสีสวยน่ารับประทาน ก็เป็นเคล็ดลับที่นำมาฝากกันในวันนี้ ส่วนท่านใดที่ต้องการพันธุ์อ้อยไปปลูก ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรี ห้าสิบ ศรีสำโรงหนึ่ง ก็มีไว้บริการสำหรับท่านที่ต้องการปลูกอ้อยในช่วงนี้ เพื่อที่จะให้เขาออกในช่วง มีนา เมษาปีหน้านะครับ ก็จะทำให้มีอ้อยคั้นหรือว่าจะขยายพันธุ์ในช่วง ปลายปีนะครับ ตรงนี้ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าจะเป็นพันเจ็ดห้าเก้าห้าขีดหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ้อยสางนิ่ม คล้ายๆกันกับสีสำโรงนะครับ แต่ว่าจะเป็น อ้อยที่แตกข้อนะครับ ไม่เหมือนสีสำโรงที่ลำอ้อยไม่แตกนะครับ สำหรับวันนี้ก็แนะนำเพียงเท่านี้ ส่วนศุกร์หน้านั้น จะมาแนะนำอะไรนั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ช่องอ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดไว้ด้วย สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ